สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ ARISA Garden พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โรงเรือนบ่มเพาะความสุขแก่เด็กในครัวเรือนของท่าน แก้วกมลพัฒน์
และขวัญวนิสา นักออกแบบกิจกรรมเพื่อพัฒนาการเด็ก เราเรียกตัวเองว่า practitioner หรือผู้ฝึกคนหนึ่งที่ฝึกอยู่กับตัวเอง ผู้อื่น และเด็กๆ ให้มีความสุขและสงบ หรือชื่อเรียกที่เราตั้งกันขึ้นมาเองนะคะ เรียกกันเล่นๆว่าผู้อำนวยการเล่น
ใช่ค่ะ จาก episode แรกที่พูดเกี่ยวกับ สิบสอง ข้อหลักด้านสิทธิเด็ก ใน episode นี้แก้วขอพูดถึงหัวข้อที่ต่อเนื่องกันโดยตรง นั่นก็คือหัวข้อ A child is a citizen of the world ซึ่งเด็กไม่ใช่เพียงพลเมืองของอนาคต แต่เด็กคือพลเมืองของวันนี้นะคะ หากเรามองลึกลงไปในแต่ละคำของคำว่าพลเมือง พล พละ ที่แปลว่าพลัง ส่วนเมืองก็คือเมืองค่ะ เด็กคือพลเมือง พลังของเมือง พลังที่เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเมือง สาเหตุที่ต้องพูดต่อเนื่องกันนะคะ เพราะเมื่อเรารู้จักสิทธิทั้งหมดที่เด็กพึงมีแล้ว เราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า เด็กคือคนคนหนึ่งที่เป็นพลเมืองของโลกใบนี้ เขามีเสรีภาพแทบจะเทียบเท่ากับผู้ใหญ่ และแน่นอนในความเป็นเด็ก มีหลายอย่างที่เขายังไม่สามารถทำได้ ที่แตกต่างนั่นก็คืออาจจะเป็นเรื่องความรู้ ความสามารถทางกายภาพและประสบการณ์ที่จะต้องใช้เวลาในการสั่งสม จำได้ไหมคะ สมัยที่เรายังเป็นเด็ก เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ กับคำว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ยกตัวอย่างชัดเจนเลยก็คือเรื่องการเมือง เราไม่มีพื้นที่ในการเสพข้อมูลนั้น เมื่อเราถามผู้ใหญ่เขากลับตอบว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่มีโอกาสได้ฝึกฝนวิเคราะห์หรือเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆ ณ ปัจจุบันนั้น ต้องถามพี่ขวัญแล้วค่ะว่าจำได้ไหมคะว่านักการเมืองที่เลือกคนแรก หลังจากได้มีสิทธิเลือกตั้งคือใคร
ตืด
แน่นอนค่ะ นโยบายล่ะคะ
ตืด
ชัดเจนนะคะทุกคน เมื่อได้ยินคำนี้ คุณกำลังสอนให้เขาละเลยต่ออนาคตของเขา ทั้งๆที่นี่คืออนาคตที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องของเขา เป็นเรื่องไกลตัว และวันหนึ่งคุณก็บอกเขาว่า อ่ะ ไปเลือกตั้ง จากเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเขา กลับให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจยิ่งใหญ่ขึ้น ชี้ชะตาระดับประเทศ แกมองว่าถ้าเราต้องการสังคมที่มีความเอื้อเฟื้อเห็นใจกัน ต้องการเห็นโลกที่อยู่ มีความหลากหลาย อยู่ได้กันอย่างสงบสุข เราจะสร้างการเรียนรู้ร่วมกันนี้ได้อย่างไร
อย่างที่พี่แก้วได้พูดมาก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเรามักจะได้ยินคำว่ามันไม่ใช่เรื่องของเด็ก สิ่งหนึ่งที่เราควรจะกลับมาถามตัวเองนะคะว่าทำไมเราถึงพูดคำว่าไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ค่ะ
นั่นแปลว่าเราเห็นศักยภาพของเด็กผิดไปจากศักยภาพจริงๆที่เขามีหรือเปล่า
อืม
เรามองเด็กว่า เขาไม่ควรทำสิ่งนั้นเพราะเขาไม่มีความสามารถพอที่จะทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้
อืม
แต่ในการจัดการเรียนรู้กับเด็กปฐมวัยตามแนวทาง Reggio Emilia เนี่ยค่ะ มีคำหนึ่งซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดกระบวนการศึกษาก็คือ image of the child
อืมค่ะ
ก็คือตัวตนของเด็ก
อืม
เราจะเปลี่ยนภาพที่เราเคยมีประสบการณ์จำอะว่า ผู้ใหญ่เองมองเราตอนเป็นเด็กว่าเป็นยังไง และ เราก็จะมาอยู่กับเด็กจริงๆตรงหน้าและสังเกตศักยภาพจริงๆของเขา พร้อมทั้งเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าเด็กทุกคนมีความเป็นไปได้ที่หลากหลาย มีความสามารถที่จะทำให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ มีความเข้มแข็งอดทนพยายามเพียงพอ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถจัดการปัญหา และอย่างที่พี่แก้วถามว่า สร้างความเอื้อเฟื้อ สร้างความสงบสุขขึ้นมาได้ยังไง เราเชื่อก่อนว่าเด็กมีความสามารถนี้เหมือนกัน
อืม
เราถึงจะให้พื้นที่และโอกาสเหล่านั้นของเขา ให้เกิดขึ้นแล้วก็ฝึกฝน ขวัญขอยกตัวอย่างอย่างหนึ่งที่บ้านของขวัญเนี่ย ก็จะมีเด็กทำกิจกรรมกันหลากหลายนะคะ แต่ละคนสามารถเลือกว่าจะทำอะไรก่อนหลังก็ได้ เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าทุกๆคนเนี่ยมีอารมณ์ในแต่ละขณะที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความชอบที่แตกต่างกัน และอยู่ในสังคมเดียวกันพื้นที่เดียวกันร่วมกันได้ แล้วก็แต่ละคนก็มีมุมของความสุขที่แตกต่างกันได้ และยอมรับซึ่งกันและกัน บางคนอาจจะอยากให้เพื่อนมาเล่นกับเขาแล้วตอนนี้ แต่เพื่อนเนี่ยกำลัง กำลังทดลองอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นการเทน้ำจากอีกแก้วไปสู่แก้วนึง แล้วใส่ของเหลว ใส่ดินเหนียวเข้าไป สำหรับมุมมองของเราอะค่ะ เราจะมองว่าเด็กทุกคนคือนักวิทยาศาสตร์
อืม จริง
แล้วเขาก็กำลังตั้งสมมติฐานบางอย่างว่าสิ่งนี้จะเป็นไปได้ไหม และสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันทำแบบนี้ เขากำลังทำการศึกษาเรียนรู้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับสิ่งของ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับเพื่อน อีกทั้งกับเราด้วย เราจะแสดงปฏิกิริยาตอบโต้กับสิ่งที่เขาทำยังไง ถ้าเรามองสิ่งที่เขากำลังสร้างสมมติฐานขึ้นมาเนี่ย มันคืองานชิ้นหนึ่ง เราจะให้เกียรติเขา ในการที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ และถามว่าหากเรา ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสทำจนจบกระบวนการและได้ผลงานชิ้นหนึ่งออกมาเนี่ยนอกจากการที่ได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ซึ่งเป็นการพัฒนาทางกายของเขาแล้วกระบวนการความคิดวิเคราะห์ กระบวนการ เห็นเหตุและผลในขั้นตอนที่ได้ลงมือทำจริงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับเขาและก็จะเห็นความเป็นไปได้ต่างๆอีกมากมาย อีกตัวอย่างหนึ่งที่ขวัญเนี่ยจำแล้วก็เป็นบทเรียนให้ตัวเองอย่างฝังใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างไม่สามารถที่จะอยู่เฉยได้อะแต่ว่าเขาก็จะทำอะไรได้ออกมาอย่างมีความคิดสร้างสรรค์มากนะคะก็การวาดรูปที่เราทำกันในบ้านเนี่ยก็คือโอกาสที่จะให้เขาได้แสดงอารมณ์ต่างๆออกมาแต่ทุกคนก็จะต้องมีขอบเขตก็คือสามารถที่จะใช้อะไรก็ได้แต่ก็ต้องเก็บให้เข้าที่รวมถึงผ้าผืนหนึ่งที่เราจะเอาไว้สำหรับเช็ดพู่กันเช็ดสีไม่ให้มันเลอะเนี่ยก็ต้องซักแล้วก็นำไป ตากให้แห้ง ค่ะเด็กผู้ชายคนนั้นก็ผ้าไปซักแล้วก็มาวางไว้กับพื้นนะคะ ใจหนึ่งของขวัญเนี่ยในใจเนี่ยขาข้างหนึ่งก้าวออกไปแล้วเพื่อที่จะไปเตือนและให้เขาเก็บให้เข้าที่แต่อีกใจหนึ่งที่เราก็ฝึกตนเองอยู่ก็คือการเป็นผู้สังเกต ก็เลยยังไม่ลุกไปจากที่ปรากฏว่าเด็กคนนั้นค่ะเขาก็ค่อยๆรีดผ้าให้เรียบๆรีดผ้าให้เรียบๆแล้วบรรจงที่จะตากให้ทั้งสองข้างเท่ากัน
อืม เท่ากัน
ไม่ได้สอนค่ะ เขาสังเกตจากเพื่อนที่เป็นผู้หญิงที่ทำก่อนหน้าแล้วเขาประทับใจว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้มันออกมาแบบ เท่ากันเรียบร้อยสวยงามได้ยังไง แต่ถ้าวันนั้นเราใช้ชุดประสบการณ์เดิมที่คิดว่าเด็กคนนี้จะต้องไม่อยู่เฉย หรือว่าเอาความคิดของเราไปคิดแทนขวัญก็จะต้องเดินไปตรงนั้นแล้วแล้วก็ ไปหยุดความภาคภูมิใจและความสำเร็จในชิ้นงานหนังหนึ่งของเขาเป็นที่น่าเสียดายอย่างมาก
เรื่องนี้ทำให้แก้วนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจมากที่ดูในช่วงเวลา early age เนาะยังเป็นช่วงเวลาสาวกว่านี้อย่างนี้ดีกว่า แล้วช่วงนั้นเราเองเราก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในหรือว่าหนังบางเรื่องต้องใช้ lifetime learning ในการเข้าใจ หนังเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องเด็กคนหนึ่งที่ ที่บ้านไม่ได้อบอุ่น จำได้ว่า structure ของ dialogue เขาพูดกับแม่เขาว่า ความภูมิใจของผม หมดไปตั้งแต่วันที่ผม หาทางลัดกลับจากโรงเรียน แล้วแม่บอกผมว่าไอ้โง่ อยู่ไปไหนมา มันทำให้ ลิงก์กับน้องกับ เด็กผู้ชายคนนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณไม่รู้หรอกว่า บางสิ่งบางอย่าง ความภาคภูมิใจเล็กๆเหล่านั้นมันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่คุณมีความเงียบในใจพอที่จะอดทนดูเขา รอเขาส่งเสริมเขา ส่งเสริมและให้เกียรติ ในการเรียนรู้นั้นๆของเขาหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็น เรื่องที่ยิ่งใหญ่เลยนะ เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องคุยกันตลอดเวลาเลยอะ
จริงๆสิ่งนี้คือการเรียนรู้
ทั้งเราและเขาเลย
และ ใช่และถามว่าเรื่องนี้ใครได้เติบโต เราเองก็ได้เติบโตเขาก็
ก็ได้เติบโตเขาเอง ได้เรียนรู้และภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็น being now
หากเราไม่ให้โอกาสนั้นเกิดขึ้นเขาก็ไม่ทราบว่าเขามีศักยภาพนั้นเหมือนกัน
ไอ้นั่นใช่สำคัญมากเรื่องศักยภาพและความภาคภูมิใจในความ being now
ค่ะพอเราได้เชื่อในศักยภาพของเด็กคนหนึ่งอย่างเต็มที่แล้วนั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่เราจะนำมาสู่กระบวนการสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่ออำนวยความสะดวกในการเล่นของเด็กๆเพราะเด็กๆจะเรียนรู้ผ่านการเล่น อะไรที่เรารักอะไรที่เราสนุกเราจะให้ความสนใจกับสิ่งนั้น เล่นคือหน้าที่ของเด็กเล่นคืองานของเด็ก เราให้เกียรติในการเล่นอย่างเต็มที่และเราก็จะได้เจอศักยภาพที่หลากหลายอีกทั้งหากเราเชื่อในศักยภาพที่เขาจะจัดการปัญหาที่ มีความซับซ้อนมากขึ้นไปได้สภาพแวดล้อมที่เราจะจัดในพื้นที่การเรียนรู้ของเขาก็จะแตกต่างไปจากเดิม จากเดิมอาจจะเป็นพื้นที่ที่ล้มตรงไหนก็จะไม่เจ็บ หรือว่าไม่มีอุปสรรคอะไรเลย พื้นที่การเล่นของเขาอาจจะมีอะไรที่ดูเสี่ยงกับอันตรายให้เกิดขึ้นได้บ้างเพื่อที่เขาจะใช้ทักษะในการดำรงชีวิตที่หลากหลายในแง่มุมต่างๆให้เกิดขึ้น ซึ่งการที่เราสนับสนุนสิ่งเหล่านั้นก็จะนำย้อนไปสู่ความเชื่อมั่นในตัวของเขาต่อไป หากเราเจอกระบวนการการเรียนรู้ที่มีอุปสรรคให้เกิดขึ้นและแก้ไขไปบ้างก็จะเกิดกระบวนการของการคิดวิเคราะห์ การเอื้อมมือมาช่วยเหลือกัน ความเข้าอกเข้าใจเพื่อนที่อยู่รอบๆกายว่าหากเจอกับอุปสรรคแบบนี้เขาต้องเจออะไรบ้าง
อืม
มันก็จะนำไปสู่ความเคารพที่หลากหลายในความเป็นคนในอารมณ์ที่แตกต่างในความพร้อมที่แต่ละคนมีไม่มีไม่เท่ากัน เด็กในวัยเดียวกันอาจจะยังพัฒนาการได้ไม่เท่ากันความพร้อมในการที่จะ เผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างก็ไม่เท่ากัน ถ้าเราเปิดโอกาสให้เขามีมีอิสระในการเรียนรู้ ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการพัฒนาศักยภาพต่างๆเราก็จะเจอความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีน้ำใจ ความเห็นอกเห็นใจ ความมหัศจรรย์ที่มีอยู่แล้วในตัวของทุกๆคนตามธรรมชาติ แต่เราอาจจะปิดโอกาสให้สิ่งนั้นฉายแสงออกมา และเราก็ปิดโอกาสที่จะให้โลกในอนาคตได้รับแสงสว่างเหล่านั้น
ว้าว อันนี้คือว้าวจริงๆ สรุปว่าเรากำลังพูดกันเกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างของโลกอนาคต อาจจะพูดอย่างนั้นได้เหมือนกันถูกต้องไหมคะพี่ขวัญ
แสงสว่างของอนาคตเกิดขึ้นตอนนี้แล้ว และเราก็มีหน้าที่ที่จะให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองและคนอื่นต่อไปได้ค่ะ
ถ้าฟังตามนี้แล้วนะคะ ฟังแล้วอาจจะพูดเหมือนคำว่าเด็กคืออนาคตของชาติ แต่จริงๆแล้ว เด็กคืออนาคตของวันนี้ มีคำหนึ่งที่แก้วชอบมาก จึงขอยกโคดนี้มาให้ทุกคนได้ฟัง Our children are our only hope for the future, but we are their only hope for their present and their future. โดยคุณซิกซิกล่าระหว่างที่เรากำลังบอกว่าอนาคตของโลกทั้งใบอยู่ในมือของเขา อย่าลืมว่าเราผู้ใหญ่และผู้ปกครอง คือโลกทั้งใบของเขา และอนาคตของเขาเช่นเดียวกัน มันคงจะดีกว่ามาก ถ้าเราทำสิ่งที่อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ให้ดีร่วมกัน ตั้งแต่วันนี้ เพราะเด็กวันนี้ คือเด็กวันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังเราสองคนในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ